เรียนเชิญคุณครู หทัยการสำรวนหัน คุณครูผู้รับผิดชอบโครงการอบรมเชิงปฏิบัติการเรื่องการเสริมสร้างการเรียนรู้สู่การปฏิบัติตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง กล่าวรายงานวัตถุประสงค์ของการจัดอบรมค่ะ
วัฒนธรรม รับนโยบายดังกล่าวสู่การปฏิบัติ จึงได้มีการจัดอบรมเชิงปฏิบัติการเรื่องการเสริมสร้างการเรียนรู้ สู่การปฏิบัติตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ในวันที่ 28 พฤษภาคม 2556 เพื่อสร้างความตระหนักให้แก่บุคลากรและนักเรียน ในการที่จะนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงไปใช้ และในโอกาสนี้ขอเชิญท่านผู้อำนวยการได้กล่าวเปิดการอบรม
ท่านผู้อำนวยการ ท่านวิทยากร เพื่อนครู โรงเรียนมัธยมฐานบินทุกท่านครับ ครับที่จริงแล้ว จะขอเกริ่นเรื่องที่มาที่ไปของวันนี้ก่อนนะครับว่า ทางผู้รับผิดชอบโครงการก็จะจัด1 วันนะครับ ก็ เรามาลองคิดวิเคราะห์กันแล้วว่าถ้า1 วันเนี่ย ตัวคุณครู ที่ค่อนข้างจะมีอายุค่อนข้างสูง จะใช้เวลาทั้งวันหนึ่งกลัวความสนใจจะเหลือน้อยนะครับเพราะฉะนั้น ก็ได้เรียน กับผู้รับผิดชอบโครงการนะครับว่า ลองปรึกษากับคณะวิทยากร ให้ย่นย่อ เหลือสักประมาณ4 ชั่วโมงนะครับ แล้วก็เนื้อหาเท่าเดิม ก็ด้วยความกรุณาจากท่านวิทยากรนะครับก็ ยินดีที่จะ ยืดหยุ่นนะครับ ในส่วนของเนื้อหา ลงเหลือแค่ ครึ่งวัน นะครับ เลยเป็นที่มาของวันนี้ ที่จริงแล้วโครงการ เศรษฐกิจพอเพียงนั้น ก็มีมานานแล้วนะครับแล้วก็ เรายังไม่ได้เริ่ม กันเป็นกิจลักษณะ และตามนโยบายของรัฐบาลนั้นปีนี้ก็เน้นนะครับในเรื่องลงสู่การปฏิบัติ ทุกกลุ่มสาระนะครับทุกกลุ่มสาระก็อยากฝากคุณครูในช่วง4 ชั่วโมงหลังจากนี้ไปนะครับ ก็ขอความกรุณาท่านด้วยตั้งใจนะครับแล้วก็รับความรู้ จากท่านวิทยากรที่เสียสละเวลา มาย่นย่อหลักสูตร ให้เหลือกระชับนะครับตามเราคงต้องทำกันจริงจังนะครับเพราะว่า เป็นงานนโยบายนะครับ แล้วก็จะส่งลงสู่ถึงนักเรียนของเราทุกคนนะครับในโรงเรียน มัธยมฐานบินกำแพงแสน
ท่านคณะวิทยากรของเราในวันนี้นะคะจากโรงเรียนศรีวิชัยวิทยาทั้ง3ท่านเป็น วิทยากรแกนนำขับเคลื่อนหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงสู่การท่านแรก ท่านคุณครูวารินรอดบำเรอครูชำนาญการพิเศษกลุ่มสาระการเรียนรู้คณิตศาสตร์ค่ะ คุณครูปิยะรอดบำเรอท่านหัวหน้ากลุ่มสาระการเรียนรู้คณิตศาสตร์ค่ะครูชำนาญการพิเศษ และคุณครูถาวรสุขสมัยครูชำนาญการพิเศษกลุ่มสาระการเรียนรู้ศิลปะค่ะ ก็ขอเรียนเชิญท่านคณะวิทยากรดำเนินการต่อได้เลยค่ะขอบคุณค่ะ
กราบเรียนท่านผู้บริหาร แล้วก็กล่าวสวัสดีกับเพื่อนครูทั้ง พี่ๆและน้องๆนะคะ ในนามของคณะครูโรงเรียนศรีวิชัยวิทยาเราต้องขอออกตัวก่อนนะคะว่า วันนี้ เราทั้งสามคนไม่ได้ถือว่าเป็นผู้ที่มีความเก่งแล้วก็มี ความอะไรนะเขาเรียกเก่งกล้าสามารถอะไรอย่างเงี้ยฮะเราไม่ถึงขนาดนั้นนะคะแต่ว่าสิ่งที่เราจะนำมาบอกอาจารย์วันนี้คือสิ่งที่เรารู้เราอยากจะบอกให้เต็มที่นะคะ อาจารย์ตัวอาจารย์เองนั้นก็เป็นผู้ที่เข้าร่วมการจัดทำออกแบบหน่วยนะคะออกแบบหน่วยการจัดการเรียนรู้แล้วก็เป็นผู้ที่เขียนแผนนะคะเขียนแผนการจัดการเรียนรู้ของกระทรวงศึกษาธิการที่กำลังจะได้รับเผยแพร่
ที่ยังไม่เคยเสด็จพระราชดำเนินมาเยือนประเทศไทยเลยแต่ต่อไปนี้ก็มีความคุ้นเคยเสด็จพระราชดำเนินมาเยือนหลายต่อหลายครั้งนะคะก็จะได้ รู้จักและเข้าใจความเป็นไทยอย่างลึกซึ้งมากยิ่งขึ้นหลังจากที่ได้เสด็จพระราชดำเนินมาสัมผัสความเป็นไทยณประเทศไทยค่ะ
ผมดูกี่ครั้งก็น้ำตาไหลนะครับ ทีนี้เห็นท่านทรงงานเหนื่อยขนาดนี้ ก็ เราเป็นคนหนึ่งที่เป็นคนไทยนะครับเราจะทำอะไร ให้กับประเทศชาติของเราบ้างนะครับท่านเป็นคนไทยคนหนึ่งเนี่ยท่านเคยคิดไหมจะสร้างคุณงามความดีไว้ให้กับประเทศไทยอะไรบ้าง ต้องเขียนลงไหม ยังไม่ต้องเขียนก็ได้นะครับแค่คิดไว้ในใจว่าเรามองตั้งแต่รัฐธรรมนูญมา มองแผนการศึกษาแห่งชาติฉบับปรับปรุงปี 2552 เวลาคนที่ทำผลงานก็จะต้องอ้างจากอันใหญ่อันใหญ่ลงมานะครับอ้างว่าตรงไหนมันเกี่ยวข้องวันนี้ที่มันมีส่วนเกี่ยวข้องกับหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงก็คัดมาเฉพาะตรงนั้นนะครับ แผนการศึกษาแห่งชาติเนี่ยวัตถุประสงค์ของแผนคือมุ่งพัฒนาคนอย่างรอบด้าน ด้านไหนบ้างนะ หลักสูตร51คำว่ารอบด้านคือด้านไหนบ้างครับ ส่วนใหญ่จะต้องเคยชินนะครับด้าน K ด้าน P ด้าน A ด้าน K คือความรู้อันนี้คือสิ่งที่ทุกคนจะต้องมองนะครับนอกจากนั้นยังมุ่งพัฒนาผู้เรียนให้มีคุณลักษณะอันพึงประสงค์คุณลักษณะพึงประสงค์มีกี่ข้อครับ ใครตอบได้งวดหน้าจะถูกเลขท้าย2ตัวครับ มีกี่ข้อครับ8ข้อข้อ1ครับ ข้อ5ครับ เดี๋ยวค่อยตอบข้อ8ครับ นี่ครับมาแล้วครับรักชาติศาสน์กษัตริย์ซื่อสัตย์สุจริตมีวินัยใฝ่เรียนรู้โดยเฉพาะข้อ5นี่อยู่อย่างพอเพียง ไอ้ตรงนี้ที่สอดคล้องกับหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงนะครับ ต่อไปมาตรฐานการเรียนรู้ที่เกี่ยวข้องกับหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงสาระที่รับไปเต็มๆคือสาระสังคม
หลักสูตรสถานศึกษาและหลักสูตรตามกลุ่มสาระเนี่ยอาจารย์วีก็เลยเชิญให้หัวหน้ากลุ่มสาระทั้งสองกลุ่มเนี่ยมาให้ความรู้กับอาจารย์ว่าที่โรงเรียนของอาจารย์เนี่ยทำอย่างไรถึงจะได้เป็นหลักสูตรของกลุ่มสาระที่บูรณาการตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงค่ะ
ก่อนอื่นนะครับคำถามแรกอยากเห็นนักเรียน มัธยมฐานบินกำแพงแสนเนี่ย เป็นยังไง ในความคิดของเราและอีกอย่างหนึ่งคือแหล่งเรียนรู้คืออะไรเพื่อจะได้มาแทรกในคำอธิบายรายวิชา แหล่งเรียนรู้ตรงนี้มีอะไรบ้างครับเนี่ย ไร่อ้อยมีไหม มีอะไรอีก ที่เป็น แหล่งเรียนรู้ในท้องถิ่นได้ มีไร่อ้อยมีอะไรอีกไร่มัน มีแต่ไร่เหรอ ไม่เรียกมาเลยไร่อย่างเดียวเลยเหรอ เลี้ยงปลาปลาอะไรครับ ปลานิลปลาดุกปลาหมอ ถามว่าเด็กที่ผลิตออกไปจากโรงเรียนนี้ อยากให้เข้าถึงแหล่งเรียนรู้อะไรนี่คือขั้นแรกที่คุณครูจะต้องมอง
จะวิ่งไปศิลปะ อธิบายให้อาจารย์ฟังนิดนึงก่อนนะเอางี้ก่อนนะ อาจารย์แต่ละกลุ่มสาระนะคะอาจารย์ดูนิดนึงก่อนแต่ละกลุ่มสาระวันนี้อาจารย์เอาหลักสูตรมาถูกไหมคะในหลักสูตรเนี่ยวันนี้ถ้าอาจารย์เอาหลักสูตรมาแล้วก็อาจารย์เอาดินสอมาหนึ่งแท่งแล้วอาจารย์จะแก้เติมไม่ใช่แก้เติมอะไรอะไรเนี่ยอย่างที่อาจารย์ถาวรบอกว่าหลักสูตร51อาจารย์จะตัดทอนไม่ได้แต่อาจารย์เพิ่มเติมได้เพราะฉะนั้นให้อาจารย์ไปเพิ่มเติมตรงคำอธิบายรายวิชา หมายความว่าอาจารย์อยากจะสอนเรื่องอะไรที่เราจะบูรณาการตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงเนี่ยอาจารย์ก็เติมลงไปในคำอธิบายรายวิชาอย่างเช่น การปลูกข้าววัฒนธรรมของเผ่าแมวไทยอะไรนะไทยทรงดำอะไรอย่างเงี้ยค่ะอาจารย์เขียนไปชัดเจนเลยว่าเราจะเรียนรู้เรื่องอะไรโดยที่อาจารย์ไม่จำเป็นต้องตัดคำว่าท้องถิ่นแล้วก็วงเล็บใช่ไหมฮะอย่างของเราเนี่ยถ้าสมมติว่าอาจารย์จะบอกว่าจะสอนเรื่องหรมแต่ปรากฏว่าข้างโรงเรียนศรีวิชัยวิทยาเนี่ยมันมีชะอมก็เยอะมะม่วงก็เยอะเขาก็หรมอาจารย์เราก็วงเล็บว่า หรมในสวนชะอมหรือการปลูกมะม่วงตามหลักหรมเห็นไหมอาจารย์เราเติมคำว่าที่อาจารย์จะบูรณาการเข้าไปในคำอธิบายในวิชาการหาระยะทางความสูงก็เช่นเดียวกันในเรื่องบอกการหาระยะทางความสูงแต่ว่าในท้องถิ่นของเรามีพระปฐมอาจารย์ก็บอกว่าการหาความสูงขององค์พระปฐมเจดีย์จะเห็นว่าอาจารย์ไม่ได้ตัดเนื้อหาของหลักสูตร51แต่เติมลงไปเพื่อความชัดเจนนะฮะอันนี้เป็นเรื่องของการเติมเข้าไปในหลักสูตรหรือแม้กระทั่งเรื่องฟังก์ชันเราอาจจะเห็นว่าทุกวันนี้สินค้ามือสองมากมายเพราะฉะนั้นอาจารย์ก็บอกว่าเรื่องฟังก์ชันเราควรจะบูรณาการได้นะอาจารย์ก็ต้องไปดูว่าเอาเรื่องอะไรที่จะบูรณาการได้ก็ไปดูว่าสินค้ามือสองเนี่ยอาจารย์ก็เลยภาษาไทยอาจารย์สอนเรื่อง คำพ้องคำกลอนหรือนิราศอะไรก็ได้ค่ะแล้วอาจารย์ก็เติมไปเลยว่าตรงนี้มีอะไรอะไรไม่รู้เราก็คนนครปฐมนะ อะไรอะที่มันแหลงเรียนรู้ไม่รู้ไอ้กุ้งพาไปซื้อเป็ดเนี่ยนะเราก็ไป นิราศร้านเป็ดอะไรก็ได้ใช่ไหมฮะนิราศภูเขาทองนิราศองค์พระปฐมเจดีย์นิราศลุ่มน้ำแม่น้ำท่าจีนอะไรอย่างเงี้ยฮะให้อาจารย์เนี่ยสอนบนเนื้อหาของอาจารย์แต่บูรณาการเพื่อให้เรียนเกิดสำนึกรักในท้องถิ่นอันนี้เขาเรียกว่าสอนแบบบูรณาการมาตรฐานที่เขาเขียนว่ามีคำว่าท้องถิ่น เห็นไหม เอางี้นะ
คณิตศาสตร์จะสอนอะไรเกี่ยวกับไร่อ้อยวิทยาศาสตร์จะสอนอะไรเกี่ยวกับไร่อ้อยศิลปะจะสอนอะไรเกี่ยวกับไร่อ้อย เราต้องเติมไปในคำอธิบายในวิชา
เติมได้ไหมคะเราจะลองไหมลองปฏิบัติดูเลยเอาไหมคนอาจารย์หัวหน้าคุณสาระช่วยชูหน่อยชูหลักสูตรนิดนึง
หลักสูตรกลุ่มสาระภาษาไทย
อาจารย์ช่วยชูหน่อยถ้าอาจารย์ไม่ปฏิบัติวันนี้อาจารย์จะลืมอาจารย์จะลืม
ไม่ยอมโชว์นะครับถ้าโชว์สูงๆบอกอายุด้วยนะครับ
โอเคนะคะ
ถ้าใครอายุน้ อยนี่จะยกมือสูงเลยนะครับ เขียวที่มันมีในหลักสูตรไหม ไม่มีนะเราเติมเข้าไปผลผลิตในท้องถิ่นได้แก่ส้มโอ ชะอมข้าวหลามแล้วก็สุกรที่เติมไปอย่างนี้มีเหตุผลคือ เป็นแหล่งเรียนรู้ที่อยู่ใกล้โรงเรียนอันนี้ที่เติมเข้าไป ส่วนเรื่องจำนวนจริงก็ว่าไป ใช้แหล่งเรียนรู้นอกโรงเรียนอะไรบ้าง
เพราะอาจารย์คือแบบนี้นะแล้วอาจารย์ก็ไปหลอมรวมเป็นแหล่งเรียนรู้ทะเบียนสื่อแหล่งเรียนรู้ของกลุ่มสาระการเรียนรู้คณิตศาสตร์ที่เขาเติมไปเนี้ยอาจารย์ก็มาจดอ๋อเขามีข้อหมูนะมีบ่อเลี้ยงปลานะมีอะไรอย่างเงี้ยนะอาจารย์ก็จะได้ทะเบียนแหล่งเรียนรู้ของแต่ละกลุ่มสาระส่วนโรงเรียนก็เอาแหล่งเรียนรู้ของทั้งกลุ่มสาระมาหลอมเป็นของโรงเรียนเพราะฉะนั้นในที่เขาจะมาประเมินเนี่ยค่ะแหล่งเรียนรู้ที่บูรณาการนี้อาจารย์ก็จะได้ไปดูปริยาย นะฮะถ้าอาจารย์นึกไม่ออกอาจารย์ก็เชิญผู้ปกครองก็ได้ค่ะวันไหนที่ผู้ปกครองมาประชุมเนี่ย
โดยฝึกวาดภาพการ์ตูนวาดภาพสื่อความหมายเกี่ยวกับปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง สร้างสรรค์งานศิลปะและวัสดุต่างๆโดยใช้หลักทางศิลปะ อันนี้ก็เพิ่มเติมมา คำว่าปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงเช่นอะไรบ้างเนี่ย ก็ต้องบอกไปอันนี้ผมยังไม่ได้บอกนะเพราะ ต้องการให้อาจารย์เติมของอาจารย์เองนะครับเช่นอะไรบ้าง
เพราะว่าถ้า
คำปรัชญาเช่นว่าองค์พระปฐมเจดีย์วาดพระราชวังสนามจันทร์หรือว่าเกี่ยวกับพระราชกรณียกิจของพระบาท
เอาไปเล่ามันลบไม่หมดไงแล้วก็เอาไปทำเรื่องยาดมมันเลยกลายเป็นยาดมของข้าวหลาม อย่างเงี้ย
ตอนนี้การเขียนคำอธิบายวิชาส่วนใหญ่ก็จะมีศึกษา โดยเพื่อ ถ้าศึกษาก็ ตัวเค นั่นโอเลนั่นเอง ถ้าโดยอะไรครับ โดยเป็นทักษะอันนี้จะเป็นตัว P process นะครับ แล้วก็ อีกตัวตัว A เป็นเจตนคติหรือทัศนคตินะครับ attitude นะครับ
แต่เดี๋ยวก่อนถ้าจะพานักเรียนไปวัดไผ่รื่นรมเนี่ยแต่ละกลุ่มสาระต้องตอบได้ว่าจะให้ความรู้อะไร อย่างวัดไผ่รื่นรมในคณิตศาสตร์จะให้อะไรกับความรู้กับนักเรียน
ระยะทางมีกลุ่มนี้
ระยะ
แล้วเราจะให้อาจารย์นำเสนอเมื่อเวลาบ่าย 3 โมงนะคะ ในบ่าย 3 โมงเนี่ยก็จะให้แต่ละกลุ่ม เล่าให้ฟังว่าอาจารย์ไปดูเรื่องอะไรวิชาไหน นะคะ บ่าย 3 โมงนะคะอาจารย์จะต้องทำงานให้เสร็จภายในบ่าย 3 โมง ขอ
ลักษณะทางพันธุกรรม โรคทางพันธุกรรม การใช้ประโยชน์จากความรู้ด้านพันธุศาสตร์ องค์ประกอบของระบบนิเวศ การถ่ายทอดพลังงาน ของสิ่งมีชีวิต สมดุลของระบบนิเวศ วัฏจักรของสารในระบบนิเวศ ประชากร ความหลากหลายทางชีวภาพ ปัญหาสิ่งแวดล้อม และทรัพยากรธรรมชาติในท้องถิ่น เช่น มลพิษทางอากาศที่เกิดจากการเผาอ้อย การใช้ทรัพยากรอย่างยั่งยืน ตามปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง โดยใช้กระบวนการทางวิทยาศาสตร์สืบเสาะหาความรู้ การสำรวจตรวจสอบ การสืบค้นข้อมูล และการอภิปราย เพื่อให้ผู้เรียนเห็นคุณค่าของการนำความรู้ไปใช้ในชีวิตประจำวัน มีความรักชาติ ศาสน์ กษัตริย์ ซื่อสัตย์สุจริต
แสดงว่า ท่านรองของเรียนอาจารย์เนี่ยมีศักยภาพแล้วก็รู้จริงรู้แท้รู้ถึงแก่นจริงๆเล่มนี้ของแล้วเราเรียกว่าสาระ หลักสูตรท้องถิ่นซึ่งเล่มนี้เรา ซึ่งเล่มนี้จริงๆแล้วเนี่ยมันต้องเอามาจากใช่ไหมฮะมาจากการคิดของที่จริงแล้ว เขตพื้นที่เนี่ยบางเขตพื้นที่ก็จะทำแจกว่าต้องบูรณาการเรื่องนี้นะแล้วของโรงเรียนเราเนี่ยทำแล้วนะ ถ้าอาจารย์มีเล่มนี้อยู่ในมือเนี่ยสบายมากเช่นภาษาไทย
ครูจะเอาหนังสือเล่มไหนเนี่ยอยู่ที่ความพอประมาณพอมอบหมายหน้าที่การทำงานเป็นการวางแผน แล้วก็มีเหตุผลการใช้เหตุผล วิเคราะห์ให้วิเคราะห์เป็นกลุ่มๆว่าเรื่องที่เธออ่านเนี่ยมันดีไม่ดียังไงใคร เป็นตัวอย่างของคนดีทำอะไรบ้างเป็นคนดีอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แล้วถ้าเกิดมีอะไรที่ครูจะเติมเต็มเข้าไปในเรื่องของที่จะนำไปสู่เศรษฐกิจพอเพียงได้ ครูเติมเต็มก็ได้หรือให้เด็กเขาวิเคราะห์ออกมาก็ได้
นะถ้าวันนี้เราได้สามคนได้พูดอะไรหรือคำพูดใดที่เป็นใจอาจารย์หรือตำหนิอะไรบ้างนะหรือวิเคราะห์วิจารณ์อะไรที่มันคิดว่าเป็นการเสียหน้าหรืออะไรเงี้ยนะก็เราต้องการกรณีตัวอย่างเพราะฉะนั้นก็ขออภัยด้วยนะคะถ้าฟังวันนี้ยังไม่ประทับใจเพราะว่ามันเป็นหลักสูตรเร่งรัดจริง
ค่ะในนามของคณะผู้บริหารคุณครูโรงเรียนมัธยมฐานบินกำแพงแสน ตลอด 4 ชั่วโมงที่เราได้เรียนรู้แล้วก็เติมเต็มโดยท่านคณะวิทยากรที่มีความรู้ความสามารถนะคะซึ่งจะเป็นประโยชน์กับคุณครูของเราซึ่งเราก็จะต้องส่งแผนการจัดการเรียนรู้กันในเดือนมิถุนายนนี้นะคะก็คงจะ สามารถบูรณาการหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงท่านคณะวิทยากรค่ะ